เฮ้ย เรามาดูหนังมูฟาซ่าเราต้องพูดภาษาสิงโต
ออกแนวแมวเมื่อกี้
พวกเราสามคนนะฮะเตมิกแล้วก็ JUNIOR นะครับ วันนี้มาดูเรื่องมูฟาซ่ากันนะครับ
จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องดู Lion King มาก่อน เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นภาคก่อนหน้า ก็เขาบอกว่างาน CG งานใดๆเนี่ยยกระดับจากภาคแล้วเยอะมาก
ก็รอดูนะครับว่า story ของพ่อของซิมบ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นั่นก็คือ
มูฟาซ่านะครับ เป็น feel มูฟาซ่าตอนวัยหนุ่ม ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับ
วัยเด็กเลยแหละ
วัยเด็ก โอเคครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ Hello, any international fan here?
Bonjour บองฮู
你好你好
JUNIOR ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเตตะวันครับ
อยู่
นี่คือดอกแล้วเหรออย่างเงี้ย
ต่ออยู่ต่ออยู่ เขาของ
แล้วซอยเท้าทำไมจูซอยเท้าทำไม จูช้าช้าๆจูวิ่งเหมือนซิมบ้า
เฮ้ยถูกเก่งมาก
ไข่เจียว ไข่เจียว
โอ้โหเล่ถูกค่ะ มิกมิกชี้คนข้างๆ พี่เคนถูกค่ะ
ขวานคอนไอ้กีตาร์ไฟฟ้า ถูก
ใช่ใช่
ลามานาดลามานาด
ยาถูกค่ะ
ไวโอลินไวโอลิน
ซอสามสายนี่จะวาดเพื่อนสามคนนั่นสามสหาย ซอสามสาย
ก็เป็นหนังดิสนีย์ที่signature หนึ่งของเขาเพลงเขาเพราะอย่างภาคแบบภาคเก่าอ่ะจะเป็นเพลงอะไรบ้าง
Can You Feel
Feel Love Tonight แล้วก็มีนี่ Circle of Life รู้จักเหรออ้าว
รู้จักฮาสเป็นยา
<laughs> นี่แหละคือเรื่องนี้ฝากด้วยนะครับ Mufasa The Lion King นะครับ ที่ SF Cinema ครับ
ซิมบ้า มูฟาซา ลาฟิกี้